นี่จิ๊บเป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะ
พี่โซ ไหนพี่บอกว่าพี่ติดธุระไม่ใช่เหรอ เนี่ยเหรอธุระของพี่ แอบมาจูจีกับผู้หญิงคนอื่นเนี่ยนะ
ก็เออสิ ผมจะมาจูจีกับคนอื่นแล้วทำไมเหรอจิ๊บ ไม่ใช่เป็นเพราะเธอเหรอที่ไม่เอาไหน หน้าตาก็ไม่ดี การงานก็แย่ แถมยังไม่รู้จักแก้ไขปัญหาของชีวิตตัวเองด้วย และอีกอย่างนะ พ่อแม่ผม ก็ไม่ได้ชอบจิ๊บซะหน่อย
พอได้แล้ว ได้ งั้นเราก็เลิกกันเถอะ
ดูสิเปียกหมดเลยอะอิงฟ้า
แฟนที่ฉันเพิ่งบอกเลิกไป เขาคิดว่าฉันไม่ดีพอ และที่ผ่านมาก็ดูถูกฉันแบบนี้มาโดยตลอด และหลังจากนั้น ฉันก็ได้เริ่มต้นใหม่ กับแฟนใหม่อีกครั้ง
จิ๊บ ซื้อนาฬิกาใหม่เหรอ
อ๋อ เปล่า ไม่ได้ซื้อหรอก ก็ เมื่อ2 วันก่อน มีผู้ชายคนหนึ่งเขาทำโทรศัพท์หาย แล้วเขาก็ยืมเงินฉันไป500 บาท แล้วก็ เอานาฬิกาเรือนนี้มามัดจำไว้ก่อนน่ะ
ไอ้ผู้ชายที่เอานาฬิกามาให้จิ๊บคนนั้นนะ ผมมองจากไกลๆผมยังดูออกเลยว่าเขาเอานาฬิกามาหลอกขายให้กับจิ๊บ แล้วทำตัวน่าสงสาร มาขอยืมเงิน แล้วเอานาฬิกามาวางเป็นมัดจำไว้ให้กับจิ๊บ แต่จิ๊บ ก็ยังจะเอาเงิน500ให้เขายืมจนได้ แผนตื้นๆแบบนี้นะก็มีแต่จิ๊บเท่านั้นแหละ ที่ยังโดนเขาหลอกจนได้
จริงเหรอจิ๊บ ทำไมถึงโง่จังเลยเนี่ย เรื่องแค่นี้ก็ดูไม่ออก
พี่โย ฉันดูโง่มากเลยใช่ไหม
จะไปโง่ได้ยังไงล่ะ จิ๊บทำเรื่องที่ถูกต้องแล้วนะ การช่วยเหลือคนอื่นเป็นเรื่องที่ดี อย่าไปเอาเรื่องแค่นี้มาทำให้ตัวเองไม่สบายใจสิ เขาอาจจะทำโทรศัพท์หายจริงๆก็ได้ เนาะ
ผู้ชายคนนี้มีนิสัยที่แตกต่างจากแฟนคนเก่าของฉัน คนละแบบ คนละอย่างเลย
จิ๊บ ทำไมช่วงนี้กลับมาไวจัง ช่วงนี้ไม่มีโอเหรอ
เออ คือ ช่วงนี้ งานไม่ค่อยยุ่งอ่ะพี่โย
อืม
อืม
จิ๊บตกงานแล้วเหรอ
จิ๊บ วันนี้ได้รับตำแหน่งใหม่จะไปอบรมที่ต่างจังหวัดไม่ใช่เหรอ แล้วนี่ทำไมมันนั่งอยู่ในห้องล่ะ
พี่โซ ตอนนี้ฉันเครียดจะบ้าอยู่แล้วเนี่ย เมื่อกี้ทางบริษัทเขาส่งข้อความมาบอกฉันว่าเรื่องตำแหน่งของฉันถูกยกเลิก ฉันจะไปคุยกับท่านประธาน ฉันต้องไปคุยกับเขาให้รู้เรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เดี๋ยวก่อนจิ๊บ นี่จิ๊บไปคุยกับท่านประธานแล้วจะได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา พี่ว่านะ ต้องเป็นท่านประธานเองนี่แหละ ที่เห็นความสามารถของจิ๊บไม่เพียงพอ ก็เลยยกเลิกตำแหน่งใหม่ของจิ๊บไป
แต่ทางบริษัทเขาเสนอข้อตกลงกับฉันไว้เป็นเดือนแล้วนะพี่
พอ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  ผมว่าเอาเวลาที่มาเอะอะไวๆเนี่ย มาคิดทบทวนตัวเองใหม่ ว่ามีความสามารถพอหรือยังเถอะ เฮ้ย
พี่โซ่ ทำไงดีวะ
ไม่เป็นไรหรอก จิ๊บทั้งเก่ง ทั้งขยัน ต้องหางานใหม่ที่ดีกว่าได้อยู่แล้ว ในเมื่อบริษัทเขาไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเรา เราก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลากับเขานี่ เนาะ เอาน่าไม่ต้องคิดมากหรอก เราก็รู้แค่ว่าเราเต็มที่กับเขาก็พอแล้ว นะ อ้าวจิ๊บ อาบน้ำแล้วเหรอ
เพิ่งอาบเสร็จค่ะ
อืม อ๋อ นี่พี่ซื้อที่มาร์กหน้ามาให้อ่ะ ใช้ทุกคืนก่อนนอนนะ
ขอบคุณมากเลยนะพี่โย
อืม
พี่โซ พี่โซ พี่มองอะไรเนี่ย
ทำไมจิ๊บ ผมจะมองผู้หญิงนิดมองผู้หญิงหน่อยไม่ได้หรือไง หรือว่าจะให้ผมมองคุณ ก็ดูหน้าคุณสิ ฝ้าเต็มหน้า ริ้วรอยตีนกาเต็มไปหมด อยู่กับคุณทีไรนะผมกินข้าวไม่ลงทุกทีเลย อาหารมื้อเนี่ยกินเอาคนเดียวก็แล้วกัน ผมไม่กินด้วยแล้ว
พี่โซ่
เออจิ๊บ เพื่อนพี่ที่เป็นหมอบอกว่าต้องมาร์กทุกคืนเลยนะ ถึงจะได้ผล แต่ถ้าไม่ได้ผลยังไงเดี๋ยวพี่ พาไปเกาหลี งั้นพี่ขอไปอาบน้ำก่อนนะ
ค่ะ
อันนี้ผ้าเช็ดตัวพี่ใช่ไหม
ค่ะ
คนสวย นั่งคนเดียวแบบนี้ไม่เหงาหรือไง ขอเบอร์หน่อยสิ จิ๊บ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเธอทำไมสวยขึ้นขนาดนี้ล่ะ ไปทำอะไรมาเนี่ย เพิ่ม Messenger แล้วเรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม
ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าฉันแต่งงานแล้ว
จิ๊บ นี่เธอทำไมสับขาเก่งอย่างนี้ เราเลิกกันไปแค่ปีกว่าเองนะ ถึงกับมีแฟนใหม่แต่งงานเอาผัวใหม่เลยเหรอ
กรุณาใช้คำพูดให้สุภาพด้วยนะคะ เพราะคนทุกคน ไม่ได้เป็นเหมือนคุณ
ที่คุณสวยขึ้นได้ทุกวันนี้ไม่ใช่เป็นเพราะผมที่คอยกำชับ และว่าให้คุณมาโดยตลอดเหรอ
คอยกำชับงั้นเหรอ ผมว่าเป็นความเห็นแก่ตัวของคุณ ที่ออกมาจากคำพูดของคุณมากกว่า จิ๊บ พี่เช็คบิลแล้วนะ อย่าเสียเวลาคุยกับคนแบบนี้เลย
เราควรมีความเข้าใจกันและกัน สร้างความสุขบนความรัก ไม่ใช่การวางอำนาจ เอาแต่ใจ และสร้างความทุกข์ให้กับคนรัก